iPhone X เครื่องนี้นะครับ มีอาการจอมืดนะครับ แต่เครื่องยังเปิดติดนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกันครับว่าเป็นที่จอหรือว่าเป็นที่บอร์ดนะครับผม iPhone X เครื่องนี้นะครับ มีปัญหาที่จอนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนจอให้ลูกค้านะครับผม เครื่องนี้คือเครื่อง read ค่าจอนะครับ เราจะ read ค่าจอจากจอเดิมไปใส่จอใหม่นะครับ เพื่อที่จะให้โหมด True Tone นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับ iPhone X นะครับ อาการหน้าจอมืดนะครับ เราได้ทำการเปลี่ยนจอให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมใช้งานได้ปกติแล้วครับ